นี่จัง
อืม
ลองดูที่นางฟ้าสิ นางฟ้าเอาเขาพรมาให้รู้ไหม
ดูท้อง
อันนี้
อืม
นางฟ้าจะบินแล้วนะ แทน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  อะไรเอ่ย
ทำไมมันต้องไม่อยู่ในนั้น
แล้วก็ออกมาดิ โอ้โห
ล้างเลย
ทุกคน แหวนใคร
ใส่นะมิ
ใส่เด้
ไม่มีใครใส่ให้
เข้าไปล้างให้
ไม่ต้องล้างใส่เลย
เว้ย เห็นไหมจ๊ะ
โง่